มาอีกแล้วพี่น้องเจ๊เหรียญ ถือถุงปุ๋ยไปยังบู แม่บัดที่นี่ ไปใส่อีกบัดที่นี่ ฮะเจ๊เหรียญ สิไปหยังอีก ไปหยังอีกบัดที่นี่ ไปเจ็บบ้านม่วงผุนจังสิหลาย
หลายแล้วบ่มีรถตู้
ฮะบ่มีรถอยู่ มองเวทีเขาถิ่มแต่สิจังตัว บ่มีเขามีหมอลำบ่
มีบ่ บอกมื้อนี้
เออ
บอกเป็นตะนั่นจ้ะ
บ่เป็นตาขึ้นเถอะติ <laughs> นี่
ขอสิบบาทนะ
มันบ่มี ไปขอน้ำยายเนื้อเด้อ
เอาแต่
เราอยู่ในบ้านนั่นล่ะ เมื่อย เจ้าเมื่อยเจ้าคือบ่อยู่บ่เซาเมื่อย บ่ได้แจ้โอ้ เมื่อยมันจะตายเด้อพี่น้อง <laughs> ใจเหรียญ เออ
เอาแต่
เนอะ
ไอ้ไหน
อยู่บ้านพุ่นเรา อืม เปียกคือเหี่ยวใส่ส่งบ่ที่นี่ ฮะ เหี่ยวใส่ผ้าบ่เนี่ย
อาบตัว
โอ้นึกว่ามันเหี่ยวใส่ผ้ามาโพดมาโพดแท้
โอ้ย อาบน้ำตัว
อาบน้ำอืม
อ่า
ไปเอาบุญได้ไหมมือบุญไหม เฮ้ยมือบุญไปหาข้าวปุ้นมากินนะ ข่อยว่าสิไปเรียนพ่อใหญ่ว้อยท่านสิไป
มีรถทั่วไป
ฮะ อันไหนก็
มีรถทั่วไป
ฮะ
มีรถทั่วไป
ไม่มีรถแล้วรถบ่มีน้ำมันไหม <laughs> เอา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  เอาเอา <laughs> นี่เดี๋ยว หันหน้ามาบีเนี่ยเนาะไอ้ข่อยท้ายด่าแก้วเต้นหน่อยเอาเต้นเอาเต้นเอา เอาเต้นไหม
บ่บ่มีแนวแก่มี
เอา ผมจะมาหาถามหาน้ำแจ่ก็ปล่อยเด้อเดี๋ยวไปไปขวาน้ำเนี่ยเนี่ยไป ไปย่างไปหมดละอยู่ประตูละเอื้อนใส่รวด เออเออเออไว้สิออกไปหน้ากัน
มีสิหมอลำบ่นี่
หมอลำหมอลำมือนี่ละจะน้อยเขาเรียนแล้วนี่ อย่ายามเว้นตัว อืม ไม่บ่แต่ไปแล้วไปแม่เจ้า ไป เอา น้ำอันนี้น้ำจิ้มเด้อน่ะ บ่มีเนื้อน่ะเอาตังเอา เอา
ไปวันมองกัน
เออไปบ้านม่วงไปหาข้าวปุ้นมากินได้เด้อ
เอาวิเราโซ่ไป
ไม่เขาบ่ไปดอก คอยผู้สาวเก่าอยู่บ้านม่วงเขาบ่อยากเห็นหน้า เอาอีหลีตัว
ไปเก็บขวด
เออ ข่อยไปข่อยย่านข่อยย่านผู้สาวเก่าแลนมาน้ำข่อย
เก็บขวดบ้านม่วง
<laughs> เดี๋ยวจังน้อยได้ย้ายเด้อสิหาน้ำมันยอมผมให้เด้อ มันจะสิได้ผู้เบาเด้จะสิได้ผัวไหมเด้เข้าใจบ่ บ่ยอมผมบ่ได้เด้ได้ยินบ่เว้าน่ะ ไปแล้วพี่น้องเอา มัดมือละย้ายเหรียญมือนี่ ไปบ้านม่วงพุ่นไป